สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนอัปเดตโปรแกรมนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งซื้อใหม่เลยนะครับ ก็ เข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งซื้อใหม่ก็ล็อกอินรหัสให้เรียบร้อยนะครับผมสมัครรหัส ซื้อรหัส ซื้อคีย์นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ คลิปก่อนใช้งานจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ตอนแรกลิงก์โหลดโปรแกรมผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนใหม่ให้กดที่ติดต่อตรงนี้นะครับ กดปุ๊บมันจะเด้งเข้า Discord นะครับผม อันนี้คืออันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมกดใหม่กัน นะครับ กดติดต่อปุ๊บมันจะเด้งเข้า Discord ครับผม นี่ เด้งมาหน้านี้นะครับ แล้วก็กดมาที่อัปเดตโปรแกรมนะครับผม ไม่ใช่โหลดตรงนี้นะครับ ถ้าโหลดตรงนี้จะใช้ไม่ได้นะ กดอัปเดตโปรแกรมตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลิงก์ตรงนี้เลย ดาวน์โหลดต่อนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้ใส่เมลนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ ขึ้นให้ล็อกอินเมลนะครับ กดกากบาทออก ปุ๊บ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็ปล่อยมันนะครับ แล้วกดเซฟนะครับผม แล้วก็แตกไฟล์ใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สมัครไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคไปละ